3 2 1อุ้ยผมแหว่ง
ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
Mew Mook Channel
มิว วันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนนะคะแม่เมียว
พี่เมย์ค่ะ
พี่หมิวน้องมุกค่ะ
จะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาตัดผม
ตัดผม
ตัดผมนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ้าวพี่หมิวก็ตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะตัดแต่ว่าจะมาเล็มเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
เบี้ยว
เพราะว่าแม่ตัดเบี้ยวเลยนะคะ
ไม่ใช่แต่เบี้ยวก็คือแบบอีกข้างหนึ่งตัดแบบว่ายาวไปหน่อยมันยาวไป
ก็แบบสไตล์แม่ไงข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวพี่
แค่ไทเทเขาเรียกอะไรไม่ใช่บ๊อบยะ
ไทเท ไทเทคืออะไรอะ
ไม่ใช่ไทเทวันนั้นที่หนูไปหาย่าแล้วย่าบอกไม่ตรงแล้วย่าบอกทรงอะไรของย่าเนี่ยแหละจำไม่ได้
ทรงกะลาครอบไง
อ๋อ ทรงกะลาครอบ
อ๋อทรงหมูหิน
แล้วนี่ทรงอะไรคะเนี่ย
ทรงผีปลอบค่ะผีปลอบค่ะ ไอ้น้องมุกมีแว่นน้องมุกมีแว่นนะ
ทรงผีบอก แล้ววันนี้น้องมุกจะตัดด้วยไหมคะเนี่ย
ตัด
ตัดหน้าม้า
น้องมุกจะตัดอะไรคะ
ตัดหน้าหมา
หน้าม้า
หน้าม้าหรือหน้า
อ๋ออย่าพูดเพี้ยนนะคะ
หน้าหมา
โอเคนั้นเดี๋ยวแม่นะคะจะเป็นช่างนะคะให้กับลูกๆทั้งสองคนอีกนะคะ
นี่ให้ดูผลงานก่อนที่ว่า
โดยวันนี้แต่จริงๆแล้วผมมันเปียกไงถ้าแห้งมันก็จะสวยมาก
ใช่ผมพี่อยู่จะมุ้มไอ้งุ้มงำงุ้ม
งุ้มค่ะไม่ใช่มุ้มนะคะ
งุ้ม
โอเคนะเดี๋ยวแม่นะคะจะทำการตัดให้กับพี่หมิวก่อน
แต่ว่า
จริงๆอ่ะพี่หมิวหัวเล็กมากมาตัด
จะ เล็มหน้าม้าด้วยนะคะเพราะว่ามันยาวไป
หน้าแมวเหมือนพี่มีตันเลยอะ
แล้วดูหน้ามุกดิบานมาก
เหมือน
เทียบกับหน้าพี่หมิว
พี่หมิวเหมือนพี่มีตันเลย
โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่ม
ก็เลย
ตัดนะคะ
ตัดกันเลยไป
คุณแม่จะโกนหัวพี่หมิว
เอ้ยไม่ได้ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วนะคะที่เราจะมาเล็มผมให้กับพี่หมิวนะคะ
เล็มแค่ข้างนี้นะคะถ้าเล็มข้างนี้อีกนี่คือสั้นแล้วนะคะ
ก็คือข้างนี้มันจะอะไรนะไอ้นั่งตรงอันนี้จะยาวกว่านิดนึงนะคะถ้าทุกคนสังเกตนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะตัดให้พี่หมิวถึงนี่เลย
ยาวกว่า ใช่ ฮะ
ไม่ได้ มาเดี๋ยวเรามาแบ่งผมขึ้นได้อย่างนี้สิถ้าได้อย่างนั้นเราจะตัดยังไงล่ะ
ไม่เอานะ อ๋อ มันต้องให้เป็นอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวคุณแม่ตัด
อ๋องั้นแม่จะเลยมาถึงนี่
ใช่
เดี๋ยวคุณแม่ตัดแหว่ง
เดี๋ยวต้อง
ใช่เพราะว่าวันนั้นที่แม่ตัดให้พี่หมิววันแล้วน้องมุกบอกว่าอะไรนะ
แหว่ง
ตอนแรก
ไม่ใช่น้องมุกบอกว่าแม่อะไรนะแม่โกรธ
แม่
แม่โกรธอะไรพี่หมิวปะเนี่ย
คือแบบสั้นกว่าคราวที่แล้วแบบหลายเท่ามาก
ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่จะรีบกินข้าวแล้วพี่หมิว
เพราะว่าพี่หมิว
แม่กินเสร็จแล้ว
ก็ตกใจ โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ
เอานิดเดียวจริงๆเนาะ
พี่หมิว
ไม่เป็นไรหรอกถ้าแหว่งก็ตัดขึ้นมา
คุณแม่แค่เอา แบตเตอรี่มาโกนเฉยๆ
แล้วต้องตัดหน้าม้าออกอีกป่ะคะ
เอาอีกค่ะ
เอาออกอีกค่ะเพราะว่ามันทิ่มตาหนู
ได้ยังอ่ะพี่หมิวลองจับดูสิ ไม่พี่หมิวต้องจับตรงนี้แล้วก็วัดทางนู้นเพราะแม่มองไม่เห็นมองจากที่กล้องเท่ากันยัง มองกล้องสิ เห็นไหม
เท่าแล้ว
เอาประมาณนี้นะ
ค่ะ
เอาสั้นกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
เรามุกตัดเองเลย
เดี๋ยวเราจะตัดต่อกันเลยนะคะ
ตัดต่อคลิปวิดีโอไม่ใช่ตัดผ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผมจะแหว่งถึงแค่ไหน
ม แต่อันนี้ผมไม่คันแน่นอนเพราะว่ามันเป็นผมเปียกนะคะเพราะคราวที่แล้วพี่หมิวไม่ได้พรมน้ำที่ตัดไปตอน
แน่นอน
แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยเพราะเราตัดตอนประมาณแบบว่า 4 ทุ่มนะคะ
นั้น 4 ทุ่มคือแบบ งงมากแม่ตัดตรงเลยนะคะแต่แค่ว่า
แต่แบบว่าตัดแบบอารมณ์แบบไม่อยากตัดอ่ะ
ช่างไม่
คือเหมือนโดนบังคับให้ตัดผม
ช่างอะ
คือเหมือนบังคับช่าง
ช่างจำเป็น
ตั้งแต่ตัดผมมาก็แบบว่า พี่หมิวแบบว่าให้แม่ตัดตลอด
แม่กล้าให้ร้านตัดเลยเพราะว่าตัดไม่โดนใจ
คือไล่ให้ไปตัดร้านก็ไม่เอาค่ะ
ไม่ชอบเพราะว่าแม่ตัดมุมนะคะถ้าไปตัดร้านก็คือกระดก
คือจริงๆแม่ไม่ได้เป็นช่างอะไรนะ
แม่ก็ตัดตามที่แม่นี่
แต่ว่า เป็นทุกอย่างให้เธอ
อยากให้เธอแล้วไม่ว่าเธอเป็นเธออะไรฉันอะไรก็เธอเลย
บ้านเรามีนักร้องด้วย
หนูเคยตัดผมให้ที่ร้านตัดให้แค่ครั้งเดียวเอ้ย2 ครั้งเองเนาะ
ก็คือบอกให้พี่หมิวไปตัดที่ร้านแต่พี่หมิวไม่ยอมตัด
อาลู อาลู
โอ๊ยเบื่อนักร้องจริงเลยอะ
ผมสวยเจ้ เนี่ยพูดเรื่องอะไรอยู่คะ
เซตสุดท้ายแล้วนะคะนี่
ขอโทษค่ะ ครั้งสุดท้าย
เย็น
ฉันรักเธอฉันรักเธอ
รักใครคะ
รักพี่มุกดา
ไม่ใช่พี่มุกดาน้องมุกดาค่ะ คุณแม่ว่าผมสวยไหม
ใครอยากให้แม่ตัดผมสามารถทักเข้ามาได้นะคะ
เพื่อนหนูอยากให้แม่ตัดผมให้
แม่ตัดให้ฟรีนะคะแต่ก็เสี่ยงค่ะว่าจะสวยหรือไม่สวย
อยู่ที่ฝีมือช่างแล้วก็แล้วแต่อารมณ์ช่างนะคะ
ใช่ค่ะถ้าลงช่างไม่ดีก็จะโดนแบบผม
จะโดนแบบหนูนะคะ คือแบบไม่ถามหนูสักคำว่าจะเอาสั้นแค่ไหนหนูบอกว่าแค่มุมปากขึ้นไปยันนี่
แต่ออกมาก็สวยปะล่ะ
โอเคไม่เด๋อไม่เด๋อก็โอเค
เอาหน้าตรงๆเดี๋ยวจะเด๋อแล้วเนี่ย โอเคไหนลองดูซิเท่ากันหรือยัง
เท่ากันแล้
เท่ากันแล้วนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาตัดอะไร
ว จะเป็นหน้าหมอ หน้าหมอ
หน้าม้าจินตลา
หนูอยากให้เข้าอ่ะ
หนูไม่เอาเกินคิวนะแม่ได้ไหมเอาแบบที่แบบ
เป็นนักร้องซุปตาเลยนะ เอาแค่ประมาณนี้ จะเกินคิวได้ไงแม่จะตัดอุ้ยอะไรอยู่บ้าง
ประมาณนี้พอไหม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวแม่จะทำให้
หอย หอยอะ
พี่หมีต้องหันหน้ามาหาแม่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดหน้าม้ากันเลยนะจ๊ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าอันนี้ไม่ใช่ผมหน้าม้าหนูเอาออกเอาออก
เดี๋ยว3 2 1อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
พอแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าหนูรวบไม่
อยู่เฉยๆนะ
ไปเจอคนสวย
อุ้ยผมแม่ง
ใช่เหรอ
ล้อเล่น พอดีแล้วเห็นไหม
อันนี้สวยไหม
สวยค่ะ
อันนี้ของพี่ค่ะหนู
เดี๋ยวปัดผมดีๆก่อนลูกมันยังไม่เท่ากันเลยเห็นไหม
มันถึง
ไม่เข้าใจทำไมต้องอยากไว้ผมสั้น
ก็อยากไว้ก็อยาก
เห็นใครไว้
ตอนนี้เห็นเต่างอยดังไงอยากเป็นซุปตาร์เลย
เอา
โอเคตอนนี้นะคะแม่ก็ตัดผมให้พี่หมิวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่หมิวไปเซ็ตผมให้แห้งก่อนนะคะและต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดให้
ก็จะแห้งแล้ว น้องหมู
ไม่เอาไม่ตัด
น้องมุกจะตัดไม่ใช่หรอไม่ตัดแล้วเปลี่ยน
ไม่ตัด
หน้าม้าเหรอโอเคมาเดี๋ยวเราไปตัดให้น้องมุกกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มตัดผมให้น้อง
มุก
โอ้โหอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
พี่ปลอบ
ตกใจหันมานึกว่าแบบปอบผีฟ้าอะไรประมาณนี้ไหนตัด แค่ไหน
เท่านี้
ไม่เอาตัดหน้ามาพอ เพราะว่าผมเราฟู ใช่ไหมอ่ะพี่หมิวมามัดผมข้างหลังให้น้องหน่อย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะแยกผมข้างหน้าออกมาก่อนนะคะ
แสบตา
แสบตาเป็นอะไรแสบตา
เสียวตา
อ่ะหันหน้ามาหาแม่
พี่จะมาแล้วนะ
แล้วก็ให้พี่หมิวมัดผมข้างหลังให้
มานี่มามาค่ะ
โอ้โห ผมหยิกมากนะคะ
มองไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดด้านนี้ออกมา โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ
ไม่เอา
เอาสวยปะ
เอาสวยมาก
สวยหรือไม่สวย
เอาสวยมากเอา
เอาเบี้ยว
สวยมาก
เท่านี้เลย
สวยมากต้องตัดแบบข้างหน้าออก
เอาเท่านี้เอาเท่านี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ เราก็เรียกว่าหน้าม้าเตอ
เอาจริงนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ
ไม่อยากตัดคิ้วนะ
ตัดคิ้วเลยไหม
นี่ไงพี่เดี๋ยวแม่ใส่คิ้วหายไปหมดแล้ว
โอ้ย
คันอะ
เอาแล้วนะคะทุกคนเอาแล้วนะคะ
เอาแล้วนะคะทุกคนหน้าม้ามาแล้วนะคะ
อยากเห็นอะ
เดี๋ยวก็อยากเห็น
วันนี้เป็นการตัด
เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์
โอ้เจ็บ
เจ็บอะไร
แม่เจ็บเจย
อ่ะอยู่เฉยๆเดี๋ยวทิ่มตา
อย่าทิ่มตาของจริงเจ็บของจริง
อ่ะปล่อยผมที่พี่หมิวเดี๋ยวแม่จะดูว่าหน้าม้ามันพอดียัง
อยากรู้
โอ้ยของมุกตัดง่ายแป๊บเดียวเองเอาเห็นละ
ไหน เสร็จแล้ว
พอไหม พอไหมคะอ่ะเดี๋ยวแม่เล็มตรงนี้นิดนึงโอเค
ถ้าเรามุมไม่ตัด
นี่ของน้องมุกก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเอ้ากินผมเข้าไปเหรอ
ผมเข้าปาก ผมเข้าปาก
เออดูเป็นแบบว่ามนุษย์นิดนึงอ่ะ
แต่ของพี่เตอร์กว่านี้ ของพี่เตอร์
โอเคแล้วนะ เอ้ยน้องมุกน่ารักขึ้นเลยนะเนี่ยดูดิ
ผมเข้าปากหมดแล้ว
อ๋อน้ำผมหน้าก็ปากหมดเลยเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะ แม่ก็ตัดผมให้กับพี่หมิวน้องมุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็
ทุกคนนี่โอ้ยโชว์ความสวยเต็มหน้านี่นะคะ พี่หมิวนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
พวกเรานะคะทั้ง3คนก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนเฮ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ขอตัวลาไปก่อน
subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย บายบาย
เด็กเด้อ